ครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ พระผงสุพรรณนะครับ เป็นพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับ จะให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ดูเริ่มตั้งแต่ ตรงไหนดี เริ่มตั้งแต่พระเศียรนะครับ พระเศียร นะครับ นี่นะครับหน้าหนุ่มนะครับ ดูพระกัน พระกันก็คือหู นะครับทั้งสองข้าง นะครับ ดูพื้นผิวนะครับพื้นผิวขององค์พระนะครับ พระสอ นะครับดูองค์ หน้าอกนะครับตรงพระอุระนะครับ ดูความ เหี่ยวย่นของเนื้อพระนะครับ ดูลำแขน นะครับ ดูมือ นะครับดูมือ นะครับลำแขนที่ ลำแขน นะครับ ดูนะครับ ดูลำแขนซ้ายนะครับ ที่ทิ้งทอดลงมาวางบนตักแล้วก็ดูปลายนิ้ว ซ้ายนะครับ เนี่ย มาชน กับ นะครับท่อนแขนด้านขวา นะครับ แล้วก็ดูเส้น ต่างๆนะครับดูเส้น นะครับเส้นตามซอกเส้นที่เป็นเหมือน ร่องรอย นะครับ ดูให้ดี นี่นะครับ ดูความเก่านะครับ พระผงสุพรรณนี่ก็อายุ ก็ประมาณ600 ปี นะครับ600 ปี ดูเส้น ดูรอย สร้างโดยพระฤาษีนะครับฤาษีผู้สร้างนะครับเพราะฉะนั้น ความเก่านี่ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดูด้านข้าง ดูด้านข้าง ดูด้านข้างนะครับด้านข้าง ให้ดูด้านข้าง อันนี้ก็ตัด นะครับตัดด้วย นะครับ ดูการตัดนะครับการตัดด้านข้าง ขยายให้ชัดนิดนึง นะครับ นี่นะครับ มีร่องรอยนะครับ ลักษณะเหมือนตรงกลางเนี่ยตรงกลางนี่จะเป็นเหมือน ยุบเป็นร่อง ลึกลงไปนะครับ เรามาชมดูรอบๆองค์พระ เนี่ยนะครับ ข้างๆนี่จะเป็นขอบสันขึ้นมา แล้วตรงกลางนี้ก็จะยุบลงไปซึ่ง เป็นลักษณะที่สำคัญนะครับของ พระผงสุพรรณนะครับ เนื่องจากความเก่านะครับตรงกลางก็จะยุบลงไป นะครับนี่การตัดก็ตัดด้วย ตอกนะครับ ด้านหลังองค์พระนี่ก็จะ กดด้วยลายมือ อันนี้กดด้วยลายมือของ ผู้สร้างคือพระฤาษีนะครับ ที่นาดูให้ดีนะครับ พระฤาษีองค์ที่ว่านี้ก็มีชื่อว่า พระมหาเถระปิยทัสสี ศรีสารีบุตรนะครับก็ เป็นผู้จัดสร้างจัดทำเมื่อประมาณ600ปีฝ่ามาแล้วนะครับก็ เป็นลายมือของท่านนะครับที่กดด้านหลังองค์พระนะครับ นี่นะครับ องค์นี้ถือได้ว่าชัดเจนนะครับในทุกกระบวนท่านะครับ ทั้งเนื้อหาพิมพ์ทรง มีความเก่านะครับเป็นรอยตัดตอกนะครับ ไม่ว่าจะดูส่วนไหนก็ใช่นะครับ องค์นี้ ยิ่งดูตรงหน้าอกนี่ยิ่งมีความชัดเจนมากเลยนะครับ มี เป็นเหมือนเม็ดแร่ก้อนแร่ นะครับ อันนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ เป็นเม็ดๆเนี่ยนะครับ เป็นเม็ดๆที่ปรากฏอยู่เนี่ย ตรงองค์พระเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นจุดสำคัญ สำหรับพระ ผงสุพรรณนะครับ แล้วก็จะมีรอยริ้ว นะครับ นี่ ให้เห็นนะครับ ครับ ช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ